สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธค่ะ สัปดาห์นี้เปิดคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ มีนาคมค่ะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปขึ้นสองดาบ คุณอาจจะได้เจอกับสถานการณ์ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ แล้วก็เกิดความลังเลสับสน ภาวะพะวง ตัดสินใจยากค่ะ ไพ่การเงินขึ้นสี่ไม้เท้า รายได้หลักก็มาจากงานนะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนรายจ่ายหลักๆก็คือรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว เป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างสูง แต่ก็ยังมีความคล่องตัวดีนะคะ ไม่เดือดร้อน ยังมีเงินใช้จ่ายแบบสบายๆค่ะ ไพ่เรื่องการงานขึ้นแปดเหรียญนะคะ ทำงานแบบมุ่งมั่น ขยันขันแข็ง แล้วก็รู้จักใช้ความเชี่ยวชาญ ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวให้เกิดประโยชน์ด้วย ทำให้งานก้าวหน้าได้ดี แล้วก็ทำเงินให้คุณได้ดีด้วยค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพเป็นไพ่สิบเหรียญ ก็ยังคงแข็งแรงนะคะ คนที่เจ็บป่วยก็จะมีคนคอยดูแลอย่างดี กำลังใจดีทำให้หายเร็วค่ะ ไพ่เรื่องความรักขึ้นฤาษี คนโสดก็ยังคงรักสันโดษนะคะ แล้วก็ชอบที่จะอยู่คนเดียว ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิต บางคนอาจจะมีคนรักเก่ากลับเข้ามาคุยอีกครั้ง หรือว่ายังวนเวียนคิดถึงคนรักเก่าอยู่ ส่วนคนมีแฟนมีคู่แล้ว ความรักช่วงนี้ราบเรียบไม่หวือหวา มีความรู้สึกว่าห่างเหิน ต่างคนต่างอยู่ รู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มีค่ะ